เมื่อกี้พูดกันตรงนี้คือประมาณร้อยกว่าต้นไซส์นี้นะกลับมาใหม่นี่อีกพันสี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ของลุงกลมของที่มาจากสวนกลมพันสาม
เก้าร้อยพันสาม
อ่า
พันสามรวมกันนี้ด้วยก็กลายเป็นพันสี่ร้อยต้น
ประมาณตีประมาณพันห้า
พันสี่พันห้า
เสร็จประมาณใช่ประมาณนั้น
โอ้พันห้าก็ต่อวันวางแผนต่อวันนี่มี อยากจะรู้ต่อว่าพอเรื่องการดูแลแล้วเนี่ยการผลผลิตเนี่ยเป็นอย่างไรคือหลังจากนี้เราจะกี่เดือนถึงจะเก็บได้เรามีตัวอย่างให้ดูไหมแปลง
นี่ มีแปลงใหญ่ตรงนั้น
ตรงนู้นเหรอ ไปไปขอดูไปขอดูมาดูครับมาเรียนรู้นี่คือแปลงตัดหน่อนะครับ
แม่ตัดแล้ว
มาดูหน่อยมาเรียนรู้หน่อยแปลงตัดหน่อ อ่ามาดูหน่อยแปลงตรงไหนที่เราตัดนี่ก็คือ
นี่คือแปลงนี้
แปลงนี้นะแปลงนี้โดยประมาณนี่ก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 อโดยประมาณทั้งหมด
ครับ คร่าวๆประมาณผม
ใหม่เก่ารวมกัน
ไม่ก็ประมาณร้อยปลาย
ร้อยกอแต่ว่าที่ได้ผลคือสี่สิบกอก่อนใช่ไหม
ร้อยกว่ากว่าใช่ สี่สิบห้าสิบกอประมาณเนี้ยครับที่ที่ที่ว่าได้ผล
อ่ะไปดูหน่อยไปดูหน่อย ทีนี้เวลาเราตัดหน่ออ่ามาดูครับมาโฆษณาหน่อยมามาดูที่แปลงที่ที่เราตัดหน่อได้แล้วนี่เขาก็ดูแลดีเนี่ยระยะปลูกเหมือนกันไหม
ครับ อันนี้สองเมตรครึ่งคูณสามเมตรครับ
อ๋อสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรก็ประมาณสองร้อยกว่า
ใช่
เฮ้ยทำไมมีอย่างเงี้ยแปลกว่ะคุณ นี่ มีสีแปลกว่ะ
เนี่ยอันนี้มันแปลกๆอยู่
เออแปลกดีว่ะ นี่
มันเป็นเชื้อราเปล่า
มันไม่ใช่มันเป็นสีของเขา แต่ว่ามันก็เป็นเฉพาะ จะเป็นเฉพาะอย่างนี้
อืม เป็นต้นเดียว
เออ เออกอเดียว เดี๋ยวว่าหลังอ่าเราเฝ้ากอนี้ไปเด้อ
ครับ
ดกดีอยู่นะ
ใช่
เออ เออก็ดกพอสมควรอ่ะไปดูไปดูกอที่ให้ผลผลิตหน่อยที่เราโซนไหนไป
นี่แหละทั้งเนี่ยแหละโซนนี้เลยผม
เนี่ยแหละทั้งหมดเลยเหรอที่ว่าตอนนี้ได้แปดโลเก้าโลอะไรประมาณเนี้ยนะ
ใช่ ใช่ใช่ก็คือโซนเนี้ยประมาณ
โซนนี้ทั้งหมดเลยอ๋อ
เดินเดินกระจายกระจายกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
กระจายกันไปนี่มาดูนี่ก็ได้คุณดูกอนี้ก็เป็นนี่กอนี้ก็เป็น ไม้มันเป็นโดนแดดหรือเปล่าแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่มาดูนี่
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยคือผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเกิดจากอะไรเพราะเห็นสีมันแปลกเหมือนกัน
สีไม่รู้ก็เป็น
ใช่ครับนะมันเป็น
นี่ไม่รู้ว่าฉีดยาเปล่าหรือไม่ได้ฉีดหรอก
ไม่ได้ฉีดอะไรเลยครับ
อ่าอาจจะเป็นสายพันธุ์คำแปลกๆดีไว้ แปลกๆดีไว้
อันนี้แม่สั่งมาจากไหนผมจำไม่ได้
อ่านู่นนู่นก็เป็นดำๆด่างๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้
ตอน เนี่ยเนี่ยแถวนู้นอ่ะแถวนู้นก็คือไอชุดที่เอามารอบแรกครับแถวแรกนั่น
อ่า อ๋อ
ของของลุงกรมมันนั่นที่ว่าปลูก
รอบแรกติดหมดแล้ว
ใช่เอามาเสริม
เอามาเสริม
ตอนแรกแถวแถวนี้ไม่มี
อ่าแต่ก่อนมันไม่มี นี่ก็ทำเตียนเลยสวยเลย
เนี่ยครับมันก็จะออกเริ่มเริ่มออกมีบ้าง
อ่าช่วงนี้อ่าพูดเลยฟังว่าช่วงนี้ช่วงนี้แปลงนี้ที่ว่าร้อยกว่ากอเนี่ยมันมีสวยๆที่สามารถใหญ่ๆเลยเนี่ยเห็นแม่บอกสี่สิบสอง สี่สิบสามกออยู่ตรงไหนไม่รู้รู้
ใช่ เนี่ยมันกระจายกระจายเนี่ยครับมันจะ
ปนกันนี่แหละ อ๋อมันเป็นคนละรุ่น
ใช่มัน
คนละรุ่นอย่างนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เอ
ข้างในมันก็จะมีโต
อกระจายกันอย่างนี้อย่างนี้ที่ว่าได้บอกว่าแปดเก้ากิโลเอแปดโลเก้าโลอะไรของเขานะ
ใช่
ส่งเขาใช่ไหมคะเขาไม่ได้วิ่งมารับ
ใช่ตัดไปส่งเขาครับ
อ่าไกลไหมจากนี้ตลาดจากนี้ไปประมาณกี่กิโลที่เราไปส่งแม่ค้าห้าโลเกินไหม
ประมาณไม่ถึงประมาณ
อ่าทีนี้เวลา
ห้าสามโลประมาณสามโล
เวลาเราจะตัดหน่อช่วยบอกหน่อยว่าความสูงอะไรขนาดไหนพาพาไปดูหน่อยอันนี้มันเตี้ยไปลองเจอหน่อยเราไม่ต้องหักก็ได้ให้รู้ว่าเราตัดหน่อกันยังไงไป ดูไซส์ดูไซส์อยากจะเห็นหน่อยว่าที่นี่สไตล์แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ
มีหรือเปล่า ครับ
บางที่นี่เขายาวแบบ
เอายาวใช่เพราะดูในคลิปบางที่เขาตัดเป็นแขนอะ
เออ ยาวมาก
ที่นี่เขาเอาสั้นมากเลยครับเอาประมาณแบบ
นั่นแหละ ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยอยากจะรู้ว่าที่นี่สไตล์แบบไหน
มีเหลือบ้างไหมเอ่ยแค่นั้นแหละ
โดยประมาณประมาณให้เห็นหน่อยว่า ชุดไหนเราจะได้เรียนรู้ว่า
น่า
ประมาณรุ่นไหนที่นี่
เนี่ย รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยครับ
ฮะ
จะตัดได้
ไหนไหนขอดูหน่อย
นี่นี่อย่างเงี้ยครับ
อ่าขอดูหน่อยว่าที่ที่จะตัด
อันนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้เนี่ย
นี่คือสไตล์ที่จะตัดใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะเอาสั้นหน่อย
ที่นี่ใช้อ่าเอามาเรียนรู้นะครับเวลาเราจะตัดหน่อหน่อที่สามารถตัดได้เนี่ย แถวนี้ความยาวเนี่ยเขาไม่เอายาวมาก
ใช่
ประมาณรุ่นนี้เนาะ
ครับ
นี่แค่นี้ ประมาณหนึ่งฟุตก็ได้แต่ว่าให้รู้ว่าประมาณแค่นี้แล้วอย่างนี้พอรู้ไหมกี่หน่อกิโลเช่นสี่ห้าหน่อกิโลอะไรพอรู้ไหม
หน่อประมาณ สองสองถึงสามขีด
สองขีดก็ห้าโลอ่ะห้าห้าหน่อห้าหน่อห้าหน่อหนึ่งโล
ห้าหน่อหกหน่ออ่าประมาณนั้น
ห้าหน่อหนึ่งโล
ห้าหกหน่อถ้าไซส์นี้อ่ะ
อ่า อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยประมาณห้าหน่อกิโลนะ
ครับ
อ่าแล้วเวลาตัดเวลาที่เอ็มตัดส่วนใหญ่เวลาเริ่มตัดกี่โมง
ตัดช่วงเช้าครับประมาณเจ็ดโมงแปดโมงครับ
ตัดตอนเช้า
ใช่เพราะว่าที่นี่ส่งเย็น
แล้ว ให้ส่งตอนเย็น
ก็ส่งช่วงเย็นได้เลยครับคือเขาจะเริ่มรับประมาณบ่ายบ่ายสองบ่ายสามไปแล้ว
อ๋อ
คือเขาจะมามารับเอารถมาจอด ช่วงนั้น
เหรอ
ครับ
อ๋อตัดเช้าการแต่งยังไงไหมคือเราต้องแต่งให้สวยต้องหน้าขาวต้องอะไรไหมหรือว่า
เรา ก็ถ้า
ความเสมอต้องให้เท่ากันเป๊ะไหมอะไรไหม
ก็เรียงเรียงตอนใส่ถุงอะจัดหน่อยแค่นั้นแหละครับ
เหรอ
แยกตอนใส่ถุงเงี้ย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้วันนี้ไม่เห็นภาพพอดีจังหวะมันยังไม่ได้ตัด
ใช่
ยังอย่างนี้ไป
นี่ครับอย่างเงี้ยวางท่อไปแล้ว
อ่าอันนี้คือเขาก็มีระบบท่อแบบนี้
ใช่แต่ว่า
ที่เราจะใช้คือคล้ายๆกันไหมแต่นี่น้ำหยดมั้งเนี่ย
น้ำยังไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นตอนเล็กตอนเล็กๆใช้เป็นสเปรย์อันนี้ไว้
อ่า
ตอนนี้มันโตแล้วยังไม่ได้เอาหัวเหวี่ยงมาใส่
อ่าไม่ได้เอาหูอย่างใส่แต่นี่รู้สึกเป็นน้ำหยดมั้ง
ใช่อันนี้เป็นเป็นหัวผีเสื้อ
หัวผีเสื้อแบบแบบหยดอ๋อแบบผีเสื้อกระจายเล็กๆอ่าเห็นเห็นอยู่แต่ก่อนเราก็ใช้งี้แต่บางทีบางคนใช้ไมโครเนาะ
กระจายกระจาย ใช่ครับ ครับ
ต่ออันนี้เขาไม่ได้ใช้ต่อไม่
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเป็นไมโครสปริงเกอร์นะครับ
อ่าอันนี้เป็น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 หวานไหมนี่ใช้ลวกหวานไหมหรือว่าไม่ใช่หรือไม่ลวก
เพราะว่า มันมันเอามาด้วยกันนะครับแต่ว่าบางทีบางต้นมันก็แปลกๆอะลุงก
อ่าใช่ใช่ผมดูแล้วมัน
แต่สั่งมาล็อตเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาเขาส่งมาคืออันเนี้ยส่วนเนี้ยไม่ได้ไม่ใช่ไผ่จากสวนลุงกลมต้องบอกงี้
อ่าเข้าใจอยู่คือไงเราไหมเรามองเหมือนคล้ายๆไผ่ลวกมันปนๆกันอยู่เหมือนกับเป็น
อ่า ใช่มันมันมันเหมือนแบบมันไม่ใช่ทั้งหมดอ่ะ
มันเป็นปนกันคุณ
ใช่
มันปนลวกเลี้ยงอ่ะมันไม่ใช่ลวกธรรมดาหรอกถ้าลวกมันต้องอีกแบบหนึ่ง โอ้แต่ดินดี
ครับ
ดินดีอ่าโอเค ตรงนี้เมื่อกี้พูดกันตรงนี้คือประมาณร้อยกว่าต้นไซส์นี้นะกลับมาใหม่นี่อีกพันสี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ของลุงกลมของที่มาจากสวนลุงกลมพันสาม
เก้าร้อยพันสาม
อ่า
พันสามรวมกันนี้ด้วยก็กลายเป็นพันสี่ร้อยต้น
ประมาณตีประมาณพันห้า
พันสี่พันห้า
เสร็จประมาณใช่ประมาณนั้น
โอ้พันห้าก็ต่อวันวางแผนต่อวันนี่มีหน่อไม้ออกเท่าไหร่พันสี่พันห้า
ยังไม่
คำนวณก่อนคำนวณก่อนคร่าวๆก่อนว่าต่อ ที่เราคาดว่าจะได้ต่อวันเนี่ย
คาดว่าครับยังไม่ผมก็ยังไม่รู้จำนวน
แน่ๆมันต้องรู้ว่ากำหนด
แน่ๆใช่เพราะว่ามันยังไม่ได้ออกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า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 แต่เราคิดว่าในอนาคตเราก็จะวางแผนเพื่อให้มันได้คิดว่าอ่าห้าสิบโลต่อวันอะไรเคยเคยคำนวณไหม
แต่คาด ใช่ใช่ ก็ตั้งไว้ผมว่าน่าสัก เอ่อพันกอเนี่ยก็น่าจะได้สักสิบกอสิบกอได้โลนึงอย่างเงี้ย ก็คือร้อยโล
สิบกอได้โลร้อยโลต่อวัน
อ่าตีไว้ว่าร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าโลประมาณเนี้ยต่อวัน
ร้อยโลต่อต่อสองวันทีทั้งเนี้ย
อ่าใช่ครับช่วงช่วงแรกๆอาจจะเป็นวันเว้นวัน
อ่าอ่าต่อไปมันก็จะมีแยกโซนเราก็จะได้ทุกวัน
อ่า ก็ ใช่ครับ
อ่านี่ก็ดูแลดี แต่แถบนี้นี่มีคนทำแบบนี้ไหมหรือว่ามีเอ็มเจ้าแรก
ไม่มี ไม่มีมีสวนผมสวนแรก
อ่านี่เจ้าแรกนะครับแต่ว่าข้างๆ
แต่แถวนี้ปลูกทุเรียน
เหรอข้างๆนี่มีนี่ครับอ่าแวะมาดูซะหน่อย อ่า
<laughs>
อันนี้ก็อาชีพเก่าของลุงนะยังไม่เคยมีใครรู้แล้วเนี่ย
อ่า
อันนี้อาชีพเก่าของลุง
ผักชะอม
ใช่ลุงเคยทำชะอมมาสองปีทำไป อ่าเท่าไหร่วะห้าพันกว่าหลุมเนี่ยห้าพันกว่ากอเนี่ยอ้าวตรงนี้คืออ่าพื้นที่ของเอ็มอ้าวใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมหรือใครสนใจอยากจะมาซื้อหน่อแต่พันไม่มีขายเนาะพันหรือในอนาคตค่อยว่ากัน
ร้อยโลละ ไม่ได้ทำพันธุ์ขายเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันครับ
อ่ะบอกบอกเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง
ก็เบอร์โทรศูนย์เก้าห้า
ชื่อชื่อชื่อด้วยชื่อด้วย
ชื่อชื่อเอ็มครับผมเบอร์โทรศูนย์เก้าห้าเจ็ดแปดเก้าสามเก้าแปดห้าครับ
อ่าพื้นที่อีกทีหนึ่งวัด
เอ่อ
อยู่ตรงนี้
ตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
อ่าโอเคใครสนใจเรื่องหน่อเรื่องพันธุ์ในอนาคตค่อยติดต่อมาตามเบอร์นั้นนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ